หยุดบันทึกปุ่ม เลือกอยู่การบันทึกหน้าจอ ข้อมูล cellular ปุ่มสวิตช์ Wi-Fi Bluetooth ปุ่มสวิตช์ ไลน์รายการใหม่ห้ารายการพิทักษ์เฟซบุ๊กการตั้งค่ารายการ YouTube รายการ True ไอ ดี YouTube รายการใหม่หกสิบเก้ารายการ
อย่าเฝ้าเด้อ
YouTube โปรแกรมเล่นวิดีโอเล่นอัตโนมัติแคปคำอธิการทำงานวิดีโอกรอบสิบเล่นปุ่ม หยุดชั่วคราวโปรแกรมเล่นโปรแกรมเล่นวิดีโอหัวข้อ
มาเลยมาเลย
ต่างคนต่างยิงไม่เข้า
ก็เสนอ อี พี สองไปแล้วผม
เทปนี้ ยังไม่
เอ้ย โอเคไม่รู้เลย โอ้
วิดีโอ วิดีโอโปรแกรมเล่นวิดีโอ วิดีโอชั่วคราวและให้ลงขวาล่างของหน้าจอ
เก็บมันเก็บมัน
สร้างการค้นหาค้นหาด้วยเสียงปุ่ม เชิญพูดเลย
เสียงปืน
ไมโครโฟน
เอาเอาภาษาไทยอันนี้เอาภาษาอังกฤษอันนี้
กลับปุ่มเสียงปืนช่องค้นล่างการค้นหาแคปการทำเก้าวินาทีเสียงปืนกลอักบุ้งกับตัดทอการดูเก้าสองสองนาทีและสี่วินาทีเสียงปืนฟรีฟรีวี
เฮ้ย เดี๋ยวที่ เดี๋ยวที่
ยังอ่ะ
ยูทูบโปรแกรมเล่นวิดีโอหัวข้อ
เฮ้ยคนยิงคนยิง เฮ้ย หันฝั่งนี้
ไปไปเลย
ไอ้ไอ้ยิงมันยิงมันยิงมัน
อย่างนี้มันต้องทำให้ฟ้าผ่าโอ้ พุทธายา
วิดีโอปุ่ม
เอาเอาไปเรื่อยๆตัว
วิดีโอ
พุทโธโอมพุทโธนะโมพุทธายา
เสียงปืน ล่างการค้นหาค้นหาด้วยเสียงปุ่ม
โอมพุทโธนะโมพุท
เชิญพูดเลยไมโครโฟน
เสียงฟ้าร้อง
ธายา โอมพุทโธนะโมพุทธายา
กลับปุ่มเสียงฟ้าร้องช่องค้นหาล่างค้นหาด้วยเสียงแคปเริ่มตัวอักษรสองชั่วโมงห้านาทีและหกวินาทีเสียงฝนตกฟ้าร้องทำให้หลับเรนสาวทันเดอร์สโตมมันเปิดศูนย์การดูหกล้านรังทอหกปีที่แล้ว
โอมพุทโธนะโมพุทธายาฟ้า
ยูทูบโปรแกรมเล่นวิดีโอหัวข้อ
ฝนตกกันไว้เอ้ย
วิดีโอปุ่ม
ว่ามึงเข้า
อยากเลื่อนแนวตั้งยี่สิบเก้าหน้าสิบห้านาทีและห้าสิบสามวินาทีเสียง
เอาได้ เพียวที่
เสียงฟ้าร้องช่องค้นหา
จัดการมัน
เสียงล่างการค้นหาปุ่มค้นหาด้วยเสียงปุ่มแคปปุ่มการทำงานเพิ่มเติมปุ่มเลือกอยู่ทั้งหมดยังไม่ได้สดสั้นกว่าสี่นาทีสี่ยี่สิบสิบห้านาทีและห้าสิบสามวินาทีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าพายุฝนตกเส้นแนวตั้ง
ตอนนี้ผมก็ไม่ได้
แปด เล่นแคปคำอธิการทำวิดีโอกรอบสิบวินาทีปุ่มกรอบสิบกรอบโปรแกรมเล่นวิดีโอหัวข้อ
พุทโธสังโฆนะโมพุทธายะพุทโธ พุทโธสังโฆนะโมพุทธายะ
เอ๊ะเอามาครับรอบนี้
เฮ้ย ฝนตก แห้งเว้ย
มา
เอาแล้วกันปะ จิสเบลเลยอ่ะ โซ่แม่ถามตายอืม
It's not ridiculous. เอาเฮ้ย
มึงเอาอย่างฮะ มึงเนี่ย ครับ พูดไปยังไง คนเองโกง
ครับ
ถ้าก็คือ
ครับครับครับ
ครับอย่างนี้ เอาวะ เอาวะ เอาวะ
อยากกลับบ้านแล้วที่ อยากกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวบ้านเนี่ย
ไปตามสายฝนกัน
วะ ให้ฝากพันตายเหรอวะ
อ้าวฝันอ่ะ
ครับ เลยครับ เออ หยุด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  หยุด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  นี่ เอาค่อยๆหนึ่งเรียกว่าอะไรเงี้ย อ้า โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ยฝ่าพา
เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้ ตายโจย
ตามตอนต่อไปครับ
โปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณครับ